สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ เวลาห้าโมง นิดๆครับห้าโมงกำลังจะครึ่งนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ ความสนุกเฮฮามวลซืนกำลังจะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ แอล อี ดี ของเรา นี่นะครับ
ไอ้เฟซมีน็อตอันเต้นบ่
สองคูณสองมีอยู่
มันหลุดสามหม่องหลุดมุมสามหม่อง
นี่มันยาวสองคูณสามเลยเห็นไหม
แม่น
สองคูณสามมันบ่ถึงมันสิขาดอยู่ประมาณนี้ มันถึงมาพอดีมันเกี่ยวมันบ่โผล่มันมันหลอกบ่ได้ไหม มืออื่นได้จอดซื้อให้มึง
อืมหลุดตะขอบอีกเหรอ
ตอนเราตัวเมียนี่หลายอยู่เราตัวเมียมืด ตอนเราตัวผู้มันหมด
ตุ้มหูนี่เป็นตาได้ออกบ่มื้อแลง
ออกอยู่มาขึ้นไข่ มันขึ้นไข่นี่ขาบวมนี่ครับนี่ครับบาดแผลบาดมือแผลมันบวมอักเสบ
เดี๋ยวมาให้มื้อแลง
เนี่ยได้ยินเสียงอยู่ห้องลุกว่าได้ได้ยินเสียงคนมาเอิ้นเพิ่มมาอ้วน หลายคนจะมาขอรถป้องเป้งป้องเป้งอยู่โอ้ยแต่บ่มีแห้งเห็ดแต่ขนาด นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือแผงหลังนะครับ แผงหลังของเรา นี่บรรยากาศด้านหลังเวทีครับ ชิดถนนเลยครับพี่น้องมีรถเขาออก โอ้ <laughs> โอ้สวย
นะคะ
สุดสวยโอ้ยสวยมันคืออะไรเนี่ยที่หูน่ะ
มีค่าตัวนะคะ
ส้มไง
มีค่าตัว
ใช่ค่ะ
น้องส้มนะคะนี่สนใจน้องส้มไหม
เท่าไหร่อ่ะกี่โบกอ่ะ
เป็นดาราไงคะอุ้ยอะไร
กี่ กี่โบก
อะไรคือโบกไม่รู้จ้า
<laughs> อ่าค่าตัวกี่โบกอะ ฮะ ร้านมาเปิดป่ะ โอ้จะคือบอกว่าจะรวดเป็นมือเสาไข่เหยียบมาขับรถมาบ่ได้
กินข้าวกับอะไร
ปวด รันปวดทีเดียวบ่มีแห้งเลยข้าต้องขอมาตกกันนั่น
มาแต่โดนโดนผุนคือบ่มา
พุ่นขอไปนอนอยู่บนก่อนไปนอนนวดแต่ความอยู่พุ่น
อือเหยียบว่าหันเหยียบให้เราลันพวดพวด
ว่านี่มันมันมันสุดเลยเด้มันสุดปวดลงไปเดี๋ยวมันบ่มีแห้งเลยมองอยู่อยู่ซื่อบ่สบายเอว
เออเหยียบรถหลายมันก็เป็นรอยเป็นเส้นเป็นเอ็น
บ่บ่บ่มีแห้งเลยมื้อเช้า มื้อเช้านี่จะได้นวด
ในตีบหรอกนะโมนั่น
นวดจากของเองเนาะ
ในตีบหรอกขอบคุณค่ะ ในตีบเราเตี้ย
พี่น้องในครัวมีหยังกินครับโอ้เอา
ในตีบ
ถ่ายคลิปก่อน
มาไล่แล้ว
ใส่แล้ว ก็ได้ ลุงยิงอยู่กันทะลักคุณเนาะ
สวัสดีค่ะอุ้ยอย่าซูมเข้าใกล้นะคะเดี๋ยวมันเห็นหนวด
อ๋ อ <laughs>
ยังไม่ เอาออกเลยค่ะ
ยังไม่ออกเหรออืม
ยังไม่สวย
หารถใส่รถไป
เอาอย่างน้อยอย่างมีน้อง อ้าวนี่พัด
รถไม่ไรนั่น
พัดหนวดฤาษี
หมอรถไม่ไรนั่นไป
สีแดงครับ เอา
มาหาขอพักไม่ยี่หนุ่ยเดี๋ยวจะสองต้นนะ
อันนี้แกงไก่ใส่ฟักครับ แกงไก่ใส่หม้อ อันนี้อ๋อหน่อไม้สงสัยสีซุป ในยานางเหรอดิพ่อ โอ้ นี่น้ำยานางสำเร็จนะครับน้ำยานางสำเร็จ
สุกหรือยังคะ ตกหนี
ผัดหนวดฤาษีแซ่บไหมพี่น้อง
เข่าค่ะ
โอ้ยหลับปลาบ่
เนี่ยนะอย่างมา
มาลาบปลาป๋อง
ลาบหมู
หลับปลาทะเลตัวเนี่ยอืม
กับปลาตอง เงี้ยงคักหลาย อับอายขายหน้าประชาชน
เอาไปลมกูไปเกียกแป้งมาอะไร มันโอ่งลูก
คนเขาอาบน้ำเนาะ
โอ้อาบน้ำครับแป้งสิบ่
เอออาบน้ำเราแปรงฟันเนาะว่ามันอาบน้ำเราแปรงฟัน
บ่แม่น
ไปตัดผมมาแต่สาย
ย่างไปร้านค้าในบ้านมื้อมื้อวังแลงนั่นผู้เฒ่าว่ามันโพนเอาแป้งมาทาคอเล่
อืมเปิดบังดู ออกตัวไหนเลขอ่ะเปิดบังดูกี่โพอ่ะ <laughs> เปิดกี่โพบังดูออกตัวไหน <laughs> อืม เอ้ยหอมสุดสวย
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอเจอกันได้หลังป่านะคะ
อ๋อ อ้อยเงี้ยไว้ย่ำเสามือไหนมือนั่นน่ะ
เจอกันได้กับน้องหอมนมปลอมนะคะ
บ่ล่ะ
อืม
ก็ไปเบิ่งข่อยอยู่ในหลอกในรังเทือข่อยก็นอนอยู
อ่ืม
คือแต่ว่าเขาออกไปออกไป
อืม กับพี่น้องพาพี่น้องไปบรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับตอนนี้ เสียงปูลิงปูลิงน่าจะทีมไรติ้งของเราน่าจะมาทำ ไม่ง่ายละครับหลังจากที่ไปบ้านป่าครับเมื่อกี้เพิ่นไป เอฟ ซี ครับไปบ้านป่าทาง ทางไหนบุครับ เอฟ ซี เพิ่นหับไปบ้านป่า หยิบไปชักเลย นี่
บ่ดูบ่หลี
อืม เอา ของไผ่เนี่ย พระศิวะ ไปครับพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ้งครับ งานไม่ดีครับพี่น้องลงแล้ว ทีมไรติ้งของเรา มันบ่ครับมันบ่
ได้ย้อนแผนสาม
ว้า มันมีจากในแผนสาม
สะป่าเอา ไปลงเนาะ
แผนหนึ่งนี่แผนหนึ่งคือไปบ้านบ่
แม่นแผนทองแล้วไปบ้านป่า
แผนหนึ่งเนี่ย
เอากับแผนนึงก็ตั้งเวทีเลยตั้งเวทีเดี๋ยวที่แผน
โอ้ แผนสองนี่คือ แผนสองนี่ไปบ้าน
แผนสองไปบ้านป่า
แผนสามนี่สาวเลย
สะเลย
แม่
แผนสองก็สำเร็จ
แสดงว่าแสดงว่าห่วยขาดบ้างสิบ่ หรือ
สาเพื่อน
ฮะ
สาเพื่อนเห็น
สาเลยบ่
แม่น
โอ้ยโอ้ยเสียสื่อเสียงเสียนใช่จะพูดไปบ้าน
พ่อแหลมพ่อแหลมพ่อแหลมน่ะสะ
ฮะ ฮะ
พวกผมน่ะเป็นคนไปบ้านบ้านสะอันที่แห้งเลยอยู่อยู่พี่ อีกสะอีกลูกนึงอันมองบ้านป่าอีกมองนึงติดกันละ
เอ๊ะพี่น้องเดี๋ยวท่อมาหลาบครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> เท่าหูหนองง่วเนี่ย
สภาพ
สภาพเหี้ย โอ้โห แม่ม เสียละ ใช้ผลงานเท่า
ไปได้ผู้ป่วยกลับมาอีกนึง ปลาดุกปลาดุกกัด
คือมาหักแขวมันก่อนพอ ตบบังหูมันแม่มรุ่นแม่เห็นใส่บังหูเลย เอาผลมาเอายังก่อนเอาน้ำบักเน่าติผลมาเอาน้ำบักเน่ากับยังก่อนฮือใส่อ่ะ อ่ะน้ำบักเน่าก็ไปเข้ามาใส่แผลเลยชอบปวดเข้ามา
แต่ฉันบอกว่าหาแต่แนวอ่างนั่นแหละอยากได้แนวอ่าง
อ๋อเอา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 ไปอ่างยังไงนิ้วไหนพอนิ้วไหน
ไฟอ่ะ
นิ้วไหนนิ้วไหนใส่นิ้วไหนโอ้ยพอดีเลยนิ้วนี่พอดีเลย
โอ้เราโป่ง
เอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าเอา